สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วที่ช่องธยากรพระเครื่องนะคะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเบียร์จะมาทำการเปิดกล่องจากทางบ้านนะคะ ซึ่งมีพี่ชายใจดีนะคะ ส่งรูปพระไพรีพินาศเนี่ยมาให้เบียร์ได้ชมทางไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็คุยกันว่าโอเคอ่ะลองส่งพระมาให้เบียร์ดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าพี่เขาเองก็ไม่มั่นใจว่าพระของตัวเองเนี่ยแท้หรือเปล่านะคะ เบียร์ก็เลยแนะนำให้ส่งพระมาให้เบียร์ชมก่อนนะคะ แล้วตอนนี้พระก็มาถึงเบียร์แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเบียร์จะมาเปิดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพระเนี่ยเป็นพระอะไรและแท้ไหมนะคะอ่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ติดตามช่องของเบียร์อยู่นะคะ เบียร์รับเช่าพระไพรีพินาศของวัดบวรนะคะอ่ะสามารถส่งรูปหน้าหลังข้างแบบชัดๆมาให้เบียร์ชมก่อนได้นะคะ แล้วก็อ่ะ คุยกันอะไรกันโอเคนะคะ ก็ส่งพระมาให้เบียร์ดูก่อนได้ ในกรณีที่แบบว่าอ่ะพระบางรุ่นเราไม่สามารถดูในรูปแล้วดูได้ว่าแท้หรือเปล่าอะไรยังไงอย่างนี้เนาะก็ส่งพระทาง อี เอ็ม เอส หรือว่าเคอรี่หรือว่าแฟลชก็ได้ให้เบียร์ดูว่าอ่ะแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ค่อยโทรตกลงกันนะคะอ่ะสำหรับพี่ท่านนี้เบียร์ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจส่งพระมาให้เบียร์ชมก่อนนะคะอ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นพระรุ่นอะไรเนาะเนี่ยของเพิ่งถึงเลยนะจ๊ะอ่ะ นี่ <laughs> มาแล้วนะคะนี่นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กล่องก็ <laughs> อ่าถึงแล้วได้แล้วนะคะ ก็เป็นพระกริ่งไพรีพินาศนะคะ กริ่งยังดังอยู่เลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเบียร์จะซูมให้ดูนะคะ เดี๋ยวเบียร์ขอดูนิดนึงนะ ว่าเป็นพระอะไรอันนี้ก็เป็น พระไพรีพินาศ ปีสามสามนั่นเองนะคะ เป็นพระกิ่งไพรีพินาศปีสามสามเป็นพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ อืม ดูแล้วนะคะสำหรับพระชุดนี้นะคะ ที่พี่ชายใจดีเขาส่งมาให้เบียร์ชมก่อนนะคะ เป็นพระแท้นะคะพี่ๆทุกท่านก็เป็นรุ่นนะคะ เป็นพระกริ่งไพรีพินาศทั้งสององค์เลยนะคะหนึ่งชุดเนี่ยจะมีสององค์นะคะ ก็จะเป็นพระ ไพรีพินาศก้นช้างนั่นเองนะคะนี่ด้านด้านใต้ฐานเนี่ยจะเป็นรูปช้างนะคะเดี๋ยวเบียร์จะซูมให้พี่ท่านได้ชมเนาะก็เดี๋ยวเบียร์จะทำการโอนเงินไปให้พี่ชายท่านนี้นะคะจบการขายกันนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่าพระ อ่า <laughs> ลิ้นพันกัน พระไพรีพินาศนะคะก้นช้างนะคะอันนี้สร้างปีสามสามนะคะในชุดเนี่ยก็จะมีสององค์แบบนี้เลยนะคะชุดที่ส่งมาให้นะคะสภาพก็ค่อนข้างที่จะเดิมนะคะเดิมเลยนะคะแล้วก็กล่องก็ตามสภาพเนาะพระตั้งแต่ปีสามสามนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเบียร์ก็ประมาณนี้แหละนะคะพี่ๆท่านใดเนี่ยมีพระไพรีพินาศวัดบวรนะคะสามารถส่งรูปมาให้เบียร์ดูก่อนได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตีราคากันนะคะอะไรยังไงเนาะประมาณคร่าวๆแล้วก็ส่งพระมาให้เบียร์นะคะชมแล้วเบียร์ก็จะดูแบบนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะดูราคาของพระตามสภาพตามความสวยของพระแต่ละองค์อะไรประมาณนี้นะคะสามารถส่งมาให้เบียร์ชมได้เลยหรือว่าใครนะคะอยากจะเช่าพระรุ่นต่างๆนะคะหรือว่าอยากจะชมพระเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ช่องนี่เลยนะคะอ่าเป็นเพจนะคะธยากรพระเครื่องนะคะหรือว่าจะ add ไลน์มาหาเบียร์เลยก็ได้นะคะสนใจพระรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แหละทุกคนสั้นๆนะคะมาเปิดกล่องประมาณนี้นะคะอ่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ